กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยกับเกม Digimon LinkZ นะฮะเกมอื่นขอไว้ก่อนช่วงนี้นะติด Digimon LinkZ มากแล้วก็ ตอนนี้ทำเว็บด้วยนะฮะผมมาทำเป็นเว็บวิกินะได้ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปกันละกันนะครับข้อมูลอัปเดตเรื่อยๆเนาะ อ๋อสำหรับวันนี้นะฮะจะมานำเสนอเรื่องของการหาของ EVO นั่นเองเย่เย่ก็เรียกว่าไงดีล่ะคือหนึ่งในระบบที่ เป็นจุดเด่นของดิจิมอนเลยคือการ Evolution ถูกไหมครับก็คือทำให้มี ร่างวิวัฒนาการเนี่ยต่อไปกันเรื่อยๆนั่นแหละนะฮะเข้าสู่เกมกันเลยครับเราจะไปหากันเดี๋ยวนี้นะฮะ เดี๋ยวเวลาเข้า เรียกว่าอะไรดีล่ะ เวลาเราจะ EVO ถูกไหมนี่ตรงนี้ถ้ายังจำกันได้อยู่นะฮะ ผมรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วในคลิปแรกนะฮะเวลาเราจะ EVO เนี่ยก็ต้องเลเวลตันถูกไหมครับเลเวลตันแล้วก็ต้องหาของให้ครบและทีนี้เนี่ยพอเราเล่นไปสักพักเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยของมันก็เริ่มหายากแล้วมันไม่เหมือนที่แบบว่าไอ้ร่างนี้เปลี่ยนมาเป็นร่าง คือผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรนี่ร่างแชมเปี้ยนป่ะผมจำไม่ได้ผมเรียกเป็น tier ไง tier 1 2 3อันนี้ tier 3ใช่ไหมและไอ้พวกนี้คือ tier 4นี่คือ tier 5ผมเรียกอย่างนั้นไง ultimate มั้งtier 5นี่ ultimate มั้งผมจำไม่ได้ละ เนี่ยแหละพอเรา มาถึงขั้นแชมเปี้ยนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น ultimate เนี่ยเริ่มมีประเด็นแล้ว <laughs> หาของยากเนี่ยเดี๋ยวโดยเฉพาะไอ้สองอันเนี้ยหายากใช่ไหมครับ แล้วผมเล่น เดี๋ยวผมไปลุย dungeon เลยนะคือผมไปลุย dungeon ไปก็ไกลแล้วเหมือนกันนะเปิดไปหลาย world แล้วนะฮะ เนี่ยถึง area 12 แล้วก็ยังไม่มีวิแววว่ามันจะ drop ไอตัววิวัฒเรียกว่าอะไรอะตัววัตถุดิบที่แบบหายากมากกว่า2อันเนี้ยนี่คือขนาด area 12 นะยังไม่เปิดเลยนะฮะ แต่ว่าเรามีวิธีการแก้ไขครับนั่นก็คือที่ท่านผู้ชมเห็นแวบๆเมื่อกี้ครับ Dungeon Event นะฮะเข้าที่นี่นะครับเข้าที่นี่นะฮะกดให้มันกลายเป็นสีดำนะฮะก็จะมีอีเวนต์นะฮะเป็น dungeon ประจำวันอยู่มีทุกวันแหละ7วันนะครับแต่ละวันก็จะมี dungeon แตกต่างกันไปแล้วแต่วันนะฮะซึ่งตอนนี้ข้อมูลยังมีไม่ครบเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดได้3วันตอนนี้ก็จะมีข้อมูลแค่3วันนะฮะก็คือวันพฤหัสเป็นพวกพืช ก็คือเป็นสีเขียวนั่นเองนะฮะแล้วก็วันศุกร์ นะฮะเอ้ยผิดวันพุธดิวันพุธเป็นสีเขียวนะฮะวันพุธเป็นสีเขียวนะฮะก็คือพวกพืชวันพฤหัสเป็นสีน้ำตาลก็คือพวกไอ้เหล็กพวกหุ่นยนต์ แล้วก็วันนี้นะฮะวันศุกร์นะฮะก็จะเป็นพวก ไวรัสใช่ไหมพวกปีศาจไวรัสนะฮะก็ถ้าเกิดเรียงตามสีผมก็พอจะคาดเดาได้นะว่าวันต่อไปมันจะเป็นอะไรแต่ก็ไม่มั่วนะฮะไม่มั่วก็เดี๋ยวผมทิ้งเว็บไปให้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปอัปเดตกันที่นั่นนะครับ แต่ตอนนี้เราก็รู้แค่3วันนะฮะวันนี้ก็เรามาหาของที่เป็นของ Devil กันนะฮะก็เทคนิคนะฮะที่จะเรียกว่าอะไรทำยังไงให้มันผ่านง่ายๆเอาใช้คำนี้กันแล้วกันนะฮะ ถ้าเป็น dungeon แรกนี่โอ้โหเบเบผ่านง่ายถูกไหมครับก็คือใช้ monster level 10อะไรเงี้ยก็สู้ได้นะฮะแต่พอเริ่มขึ้นมาอันนี้จะเริ่มยากขึ้นหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมควรจะมีตัวละครที่เลเวลแบบ20ขึ้น แล้วควรจะหาตัวที่มันชนะทางมาด้วยถ้าเกิดไม่มีเลยเนี่ยก็ต้องทำใจนะฮะต้องทำใจ ส่วนนั้นสุดท้ายอันนี้ก็เรียกได้ว่าหินที่สุดก็ผมแนะนำให้ ในทีม monster ของเราเนี่ยดิจิมอนของเราเนี่ยเลเวล30ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีตัวชนะทางให้ได้เยอะที่สุดนะฮะนั่นแหละที่ผมจะแนะนำเดี๋ยวเรามาดูกันครับไปเลยผมเล่นอันยากสุดเลยนะฮะก็วันนี้เป็นท่านมืดนะฮะ ใช้ energy 20เนี่ย ตัวละครที่ผมจะลงก็นี่เลย3ตัวนะฮะเนื่องจากธาตุมืดมันแพ้ไฟนะครับและ แพ้อันสุดท้ายนี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดคือ จะเป็น ไม่รู้ว่าเป็นแสงหรือไวรัสผมจำไม่ได้แต่คือมันแพ้ไอ้ลูกกระตากับแพ้ไฟนะผมก็เลยหาตัวละครที่มีไฟหมดเลย3ตัวนะครับลองดูนะฮะนี่นะ status ผมก็ราวๆนี้ครับ2ตัวนี้เลเวลตัน30นะฮะส่วนไอเมทัลมาเมมอนนี่เลเวล40กว่านะ status ก็ราวๆนี้เลยนะฮะราวๆนี้ นะครับแล้วก็มาดูการแพ้ทางครับแล้วก็ leader skill นะฮะบางคนสงสัยเอ๊ะทำไมผมไม่เอาอากูมอนไปอยู่หัวหน้าวะจะได้ leader skill คือผมกำลังเก็บไอ้แต้มเพื่อนให้กับเมทัลมาเมมอนอยู่ ก็เลยให้เมทัลมาเมมอนเป็นหัวหน้าไปก่อนชั่วคราวนะครับมันจะได้แต้มเพื่อนไวนะฮะก็เลยไปไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลองดูนะฮะ ฝั่งของผมเนี่ยไม่ได้แพ้พวกธาตุไวรัสเลย นะฮะเนี่ยอันเนี้ยควรจะจัดทีมอย่างนี้คือควรจะจัดที่จะชนะมันแล้วก็ไม่แพ้มันด้วย แต่มันต้องดูนะต้องดูว่าเราต้องไม่แพ้มันด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอใช่ไหมธาตุน้ำแพ้ธาตุไฟใช่ไหมแต่ธาตุไฟก็แพ้ธาตุน้ำเช่นเดียวกันอะไรอย่างนั้นนะอันนั้นคือมันแพ้กันทั้งสองฝ่ายอันนั้นก็จะทำให้ dungeon ยากขึ้นนะครับเราพยายามชนะมันทางเดียวอย่างเช่นวันนี้คือจัดตีไฟเลยนะชนะมันทางเดียวแน่นอนนะครับ แล้วก็ skill ก็ต้องมีไฟให้หมดนะทั้ง3ตัวผมมีไฟหมดเลย ต่อให้เมทัลมาเมมอนมีสายฟ้าแต่สายฟ้าก็ธรรมดาตีปกติยังไงก็ยังยิงเข้าอยู่ดี นี่คือทั้ง3ตัวที่ผมเอามานะครับไปลุยเลยไม่พูดมากทำเพลงฮะ เราก็แนะนำกันอย่างนี้นะฮะก็คือเกมนี้ต้องปั่นทุกสายคือคุณจะให้เทพอยู่ตัวเดียวก็มันก็ช่วยไม่ได้มากเพราะว่า ระบบแพ้ทางมันเห็นผลค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะอย่างที่เคยได้นำเสนอไปในคลิปที่1เนาะ มาเตรียมพร้อมแล้วนะฮะ ไม่ auto นะฮะขอคูณ2ครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะฮะ skill ของเบิร์ดดรามอนท่าแรกครับท่าประจำตัวมันคือตีทั้งทีมนะฮะ Meteor Wing ปัวปัวปัวก็ลดไปนิดเดียวใช่ไหมแล้ว skill ของเมตาโนเมมอนนะฮะเป็น skill ที่2นะฮะผมมันสุ่มนะ skill ที่2เนี่ย มันจะสุ่มเพราะนั้นใครที่ได้เมทัลมาเมมอนมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็น skill นี้นะฮะ skill นี้ของผมครับก็จะเป็นนาปาล์มนะฮะยิงทั้งทีมเหมือนกันนะฮะก็จะแรงกว่าไอ้เมื่อกี้หน่อยหนึ่งปึ้งเป็นไงครึ่งหลอดไปดิ เดดโครไม่โดนนะฮะ ตีธรรมดาโอ้ไม่เข้าเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้แพ้ทางมันไง ส่วนเกรมอนก็ท่าที่2กะโหลกกะลามากท่าแรกแรงกว่าเยอะท่าประจำตัวเนี่ยแรงกว่าเยอะ ยิงเลยนะฮะใส่ไอเอฟมอนแล้วกันนะฮะไอลิงนะฮะเนี่ยตายอย่างง่ายเลยนะฮะ ส่วนไอนี้คืออะไรเดวิมอนไอเดวิมอนใช่ไหมเดวิมอนมี skill เพิ่มพลังป้องกันนะฮะ นี่ผมตีธรรมดาไปก่อนคือพยายามเลี้ยง AP ไว้ด้วยนะไม่ใช่ว่าโอ้โหมาถึง turn แรกโอ้ใส่ดาบปุงปังปุงปังแล้วเดี๋ยว wave ที่2 wave ที่3จะไม่มี AP ใช้นะฮะอันนั้นอันตรายมาก โดยเฉพาะ wave ที่3อ่ะเราควรจะเลี้ยง AP ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับมาถึงเราจะได้ใช้ skill แบบ2 turn 3 turn ติด Meteor Wing ไปเริ่มแรงขึ้นแล้วนะฮะ ไปนาปามนะฮะวอลเก้นาปามนะฮะโอ้โหอย่างแรงครับ ไอ อากูมอนผมมันชื่ออะไรนะเกมอนผมยังไม่ได้ใช้ skill เลยเนี่ยไม่เป็นไรตีธรรมดามันก็ใจตายกันหมดแล้วไปอีกทีหนึ่งน่าจะเหลือตัวเดียวอ้าวเหลือ2ตัวอ้าวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว คราวนี้ผมก็เลี้ยงเลยฮะ อ้าวเลี้ยงไม่ได้ <laughs> คืออย่าทำอย่างนี้นะถ้าเราไม่เก่งกว่ามันมากอย่าทำอย่างนี้พยายามเลี้ยงให้ได้นะพอดีผมไม่ได้เลี้ยงไว้นะก็AP ก็ไอ้เบิร์ดดามอนจะใช้ได้ท่าเดียว แล้วก็ไอ เมทัลมาเมมอนผมก็จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ โอ้ยติดชาซวยเลยสถานะชาคือมีโอกาสที่จะทำให้เราไม่ออกโจมตีนะฮะ นี่โอเคอันนี้โชคดีนะมันออกโจมตีนะฮะ ฮิโตคังเงะไม่ใช่ฮิโตคังเงะมาจากไหน <laughs> เกมอนไปลุย โอ้โหเป็นไง นี่คือ dungeon ที่ยากที่สุดที่มีณตอนนี้นะฮะผมไม่ได้โกงแต่อย่างใดนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่ามันมีเทคนิคนะฮะ เดี๋ยวก็สรุปนี่ติดชาตีไม่ได้นะฮะติดชาครับ Mega Flame เรียบร้อยครับมนุษย์ต่างดาวได้ของ rare ครับอันนี้ได้ rare ระดับ 3-4 แน่ๆคือถ้าสีฟ้านี่จะเป็นคือความ rare ของ item ถ้าท่านผู้ชมจำได้จะมีอยู่4ระดับนะฮะไอ้สีฟ้าของ dungeon นี้ก็คือจะเป็นระดับที่2สีทองก็มาลุ้นว่าจะได้ระดับ3หรือระดับ4นะฮะ Meteor Wing เรียบร้อยสบายสบาย ผ่านง่ายมากเห็นไหมครับเพอ auto เองชนะเลย เรียบร้อย อย่าลืมนะฮะจำเทคนิคของเราไว้นะฮะจำเทคนิคของเราไว้เดี๋ยวดูได้อะไรบ้าง ได้ EXP 95 ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะไปลง dungeon ธรรมดาจะเยอะกว่าเพราะว่าใช้ Energy น้อยเนาะแล้วก็ได้เงิน320ผมได้ ระดับความแรงทั้ง2อันเลยนะครับ โอเค ก็ออกแล้วกันนะฮะ คือเล่นใหม่คงไม่ได้นะ Energy หมดนะครับคือถ้าผู้ชมมาเล่นแรกๆนะจะรู้สึกว่า Energy เนี่ยโคตรเหลือเลยเล่นทั้งวันก็ยังไม่หมดแต่พอลง dungeon ประจำวันไหวเมื่อไหร่นะโอ้โหเล่นแป๊บๆหมดแป๊บๆหมด อันนี้แหละครับก็คือการหาของ EVO นะครับหาของ EVO ก็ที่ดีที่สุดก็จะเป็นวิธีนี้นะฮะใน patch เวอร์ชันแรกเลย 1.0.3 มั้งน่าจะอัปเดตมาแค่ครั้งเดียวนะฮะก็จำเทคนิคไว้ครับก็จะย้ำให้ฟังกันอีกทีนะฮะ คือเทคนิคก็คืออย่างที่ผมบอกครับคือเราต้องดูว่า dungeon น่ะมันเป็น dungeon เรียกว่าอะไรอะธาตุอะไรนะฮะ dungeon ธาตุอะไรแล้วก็ถ้าอยากจะลงของยากที่สุดก็จัดทีมให้เป็นเลเวล30ทุกตัว นะครับคืออาจจะไม่ต้องถึง30ก็ได้นะถ้าท่านผู้ชมเก่งและมีดวงอะไรอย่างนั้นนะแต่ที่ผมแนะนำคือพยายามให้เลเวล30และเป็น ธาตุที่ไม่แพ้ทางธาตุมืดนะครับเช่นธาตุไฟธาตุไฟนี่ชนะทางเดียวนะครับจะไม่โดนธาตุมืดนะฮะไม่ใช่ไม่โดนจะไม่โดนธาตุมืดอย่างแรงอ่ะจะไม่ได้ชนะทางเดียวนะคือเกมนี้ไฟชนะหลายหลายธาตุเลยนะไฟชนะน้ำก็ชนะนะครับแต่ว่าจะเป็นการชนะแบบ2ทางก็คือน้ำก็ตีแรงไฟก็ตีแรงแล้วก็ชนะมืดอันนี้คือชนะทางเดียวเลยและอีกอันหนึ่งรู้สึกจะเป็นชนะพวกถ้าจะไม่ผิดคือพวกพืชนะไฟก็ชนะนะคือไฟเกมนี้ชนะเยอะมากแล้วก็อย่าลืมฮะหาตัวที่ชนะทางเดียวเลเวล30ทุกตัวแล้วจะทำให้ dungeon เนี้ยมันง่ายขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้จริงๆก็ ที่ท่านผู้ชมจะหาไม่ได้คือตัวที่ชนะทางฝั่งเดียวใช่ไหมอันนั้นอาจจะหาไม่ค่อยได้ ก็ต้องวัดดวงนะก็ต้องวัดดวงเอานะฮะอย่าง dungeon เมื่อวานเนี่ย รู้สึกจะเป็นหุ่นเหล็กมั้ง ไอพวกหุ่นเหล็กอ่ะกับไฟอ่ะ มันจะมีบาง skill ของพวกหุ่นเหล็กจะตีไฟเข้าด้วยนะแพ้สองทางอันนั้นก็ต้องรอลุ้นดวงนะฮะแล้วก็ความเก่งของทีมเราว่าจะขนาดไหนนะก็เอาใจช่วยแล้วกันนะฮะก็ใครที่เลเวลบอกเลเวลยากก็น่องไก่ครับก็ทำฟาร์มกันไปฮะก็อัพเลเวลน่องไก่มันเยอะๆนะจะได้เลเวลขึ้นไวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะฮะวันนี้ก็มาแนะนำเทคนิค เรื่องของการหาของ EVO นั่นเองนะฮะคือสรุปง่ายๆคือลง dungeon ประจำวันนะครับและก็ ตอนนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมไป อัปเดตข้อมูลนะฮะติดตามกันได้ในนอกจาก Facebook Fanpage No Name Gaming TV เนี่ยแล้วก็ในเว็บไซต์ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมานะฮะชื่อเกมเลยฮะ Digimon LinkZ นะฮะแล้วก็ .blogspot.com นะฮะใช้บล็อกเกอร์ฮะเนี่ยมันทำง่ายดีนะก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องนี้ด้วยนะฮะตอนนี้เพิ่มหัวข้อของเรื่องนี้เข้าไปแล้วนะฮะรออัปเดตทุกวันนะฮะเพราะว่ายังเหลืออีก4วันใช่ไหมก็จะครบสัปดาห์เดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับว่าอีก4วันที่เหลือเนี่ยมีอะไรบ้างที่สำคัญผมอยากได้ dungeon Holy มากๆนะมีตัวหลายตัวของผมเนี่ยรอ Holy อยู่โดยเฉพาะไอ้พาตามอนนะผมได้มาตั้งแต่วันแรกยังอีโวไม่ได้เลยนะก็รอธาตุแสงอยู่เนี่ยนะหวังว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะขอให้เป็นธาตุแสงกันละกันนะฮะอ่ะก็บ่นแค่นี้ชวนคุยกันแค่นี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ